ใครที่ทำธุรกิจพวก SME วิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม อยากให้คุณผู้ชมตามมาตรการนี้โครงการดีๆเนี่ยนะครับจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวเนี่ยนะครับเขามีการเปิดมาตรการใหม่เนี่ยนะครับผ่านระบบแพลตฟอร์มออนไลน์ BDS พร้อมอัดฉีดงบกว่า 400 ล้าน เพื่อช่วย SME ให้พลิกฟื้นแล้วก็พัฒนาธุรกิจให้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง เป็นมาตรการที่เขาเปิดตัวใหม่คือ SME ปัง ตังได้คืนคุณผู้ชมฮะแล้วถามว่าโครงการนี้มาตรการนี้ดียังไงดีตรงที่ว่าเขาตั้งเป้าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME เนี่ยนะครับได้กว่า 6,000 รายอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแบบร่วมด้วยช่วยจ่ายสัดส่วนคือ 50-80% แล้วแต่ขนาดของธุรกิจสูงสุดถึงรายละ 200,000 บาทนำใบเสร็จมาส่งมอบภายในวันที่ 30 กันยายนนี้เนี่ยนะครับเบื้องต้นทางสสวเองเน้นการอุดหนุนพัฒนาใน 3 ด้าน 1 ก็คือพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการ 2 คือพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายและการตลาด 3 คือพัฒนาการตลาดต่างประเทศ พิจารณาผู้ประกอบการ 4 กลุ่มครับ 1 ก็คือกลุ่มท่องเที่ยวเช่นพวกโรงแรมที่พักร้านอาหาร กลุ่มที่ 2 กลุ่มผลิตอาหารและเครื่องดื่มรวมไปถึงยาสมุนไพรด้วยนะฮะกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มอุตสาหกรรม New S Curve เช่นอุตสาหกรรมการบินอากาศยานและกลุ่มที่ 4 ก็คือกลุ่ม BCG เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนรวมไปถึงเศรษฐกิจสีเขียวด้วย คุณผู้ชมฮะถ้าสนใจนะฮะผู้ประกอบการท่านใดสนใจติดต่อยื่นข้อเสนอขอรับบริการแล้วก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ BDS นะครับตามข้อมูลที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะฮะ
ครับ